ไปได้หมดเลย
สวัสดีครับลูกค้าผู้ใช้กล่อง
นะคะ
QR ทุกท่านนะครับ
ไป
วันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ได้รับรายงานว่า
กระเพรา
เชื่อมต่อ
นะ
กล่อง QR กันไม่แสดง QR เยอะเลยนะครับ ให้ท่านเข้าที่ Windows นะครับ พิมพ์คำว่า cmd ตรงบาร์ตรงนี้นะครับ
จำไว้ว่า
แล้วก็กด
กระเพรา
Run as admin นะครับ ปุ่มนี้ Command Prompt นะครับ กด Run as admin ตอบ yes นะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้มา แล้วให้ท่านเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าที่
นะ
Wi-Fi ของที่ร้านท่านนะครับ
เราเป็น
2.4G นะครับ อันนี้เราจะเชื่อมต่อ
เป็น
เน็ตบ้าน ในการแสดงตัวอย่างนี้ใช้เน็ต
แดง
AIS Fiber นะครับ
แต่ถ้าเป็นสสม
เน็ตบ้าน AIS Fiber แล้วตรงนี้ท่านพิมพ์ ping ping
สมกะเพรานี่ แดงขาว
www.weimaqi.net
นะคะ
นะครับ ขีด
นะ
t
ทีนี้เขาบอกว่า
นะครับ ping www.weimaqi.net -t นะครับ ก็คือ
ยาสามัญ
ชื่อเว็บที่ท่านใช้เข้าระบบหลังบ้านนั่นแหละครับ เสร็จแล้วท่านกด enter เลยครับ
แต่ยาประสาทกะเพรา นะคะ
จะเห็นว่ามันจะขึ้นว่า request timeout นะครับ การที่มันขึ้น request timeout เนี่ยคือมันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ
ต้น
เชื่อมต่อไม่ได้แล้วก็กลับมาเชื่อมต่อได้นะครับ
ไหน
ถ้ามี reply from อย่างเงี้ยนะครับ reply from 47.119.161.14 อย่างนี้คือเชื่อมต่อได้ เสร็จแล้วก็หลุด แล้วก็ต่อได้ก็หลุด อันนี้จึงเป็นสาเหตุที่ ในกรณีที่
เป็น
เครื่อง
ยาแก้
มันติดต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ weimaqi เพื่อขอ QR แล้วมันส่ง QR กลับมาปั๊บ แล้วมันมา เข้าจังหวะ request timeout พอดีเนี่ยนะครับ มันก็เลยไม่แสดง QR ขึ้นมาให้อะครับ กล่องก็ปกติอะไรปกติหมดทุกอย่าง แต่ว่า เป็นที่การสื่อสารของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่สามารถที่จะ เชื่อมต่อสัญญาณออกไปเซิร์ฟเวอร์ weimaqi ที่ต่างประเทศได้นะครับ วงจรต่างประเทศมีปัญหา
เกิด
นะครับ
บ้าน
ทำให้ขึ้นรูปยิ้มบ้างละทำให้สัญญาณเน็ตหายไประหว่างทางบ้างแหละ นี่นะครับ นี่คือปัญหาเลย ท่านต้องติดต่อไปที่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ ตามค่ายที่ท่านใช้อยู่ ถ้าท่านเข้ามา ping แล้วเจออย่างเงี้ยนะครับ บอกเขาว่า เนี่ย ใช้เน็ตแล้ว ping ไป www.weimaqi.net เนี่ย แล้วมัน timeout เยอะมากเลย ช่วยให้เขาช่วยเคลียร์ วงจรของ IP ของท่านเนี่ย ที่ออกต่างประเทศเนี่ยให้หน่อยนะครับ เขาก็จะไปจัดการทำให้นะครับ แล้วท่านก็จะสามารถใช้ได้เป็นปกตินะครับ
เกลือ
แต่ถ้าเกิดว่าปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ IP เปลี่ยนเนี่ย บางทีก็อาจจะปัญหาเกิดขึ้นมาอีกนะครับ
แต่ถ้า
ตรงนี้ต้องแจ้ง ISP นะครับ ให้เขา
ทำตาม
จัดการทำให้นะครับ
ว่า
ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูข้อแตกต่างนะครับ ผมจะเชื่อม
ช้างมัน
ต่อด้วย Wi-Fi Hotspot นะครับ เพื่อจะให้เห็นว่า มันเป็นยังไง อันนี้
แล้ว
เรากด Ctrl C นะครับ มันก็จะหลุดออกมาแล้วเราเปลี่ยนจาก AIS Fiber นะครับ เน็ตบ้านไปเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น dtac SIM dtac นะครับ เป็น Hotspot มือถือนะครับ ผมเชื่อมต่อเข้าไปแล้วนะครับ Hotspot ชื่อ weimaqi เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ ping www.weimaqi.net -t นะครับ แล้วกด enter เห็นไหมครับ ลูกค้าเห็นข้อแตกต่างไหมครับ ซึ่งของตัว dtac เนี่ยมันจะดีกว่าเน็ตบ้านเมื่อกี้นะครับ มันมี time out บ้างนิดนึงนะครับ เข้ามานิดนึง แต่ว่ามันก็ยังเชื่อมต่อออกได้อยู่นะครับ
ไม่มาจาก จตุคามกับตีเสมหะผลนะคะเพราะ
มีบ้างนะครับ
ถ้าจตุ
แต่ว่ามันจะไม่เยอะเท่ากับ
คุณไปฟังเทศที่วัดมะกล่ำเกลือใช่ไหมตอนเด็กๆนะคะ
ของ AIS เห็นไหมครับพอมันผ่านแล้วเนี่ยมัน
ผลจะประกอบ
ก็ยาว มันวิ่งยาวไป มันจะเสถียรกว่าเนี่ยนะครับ
ช้าง กล่าว
ถ้าเน็ตที่ดีเนี่ย มันต้อง reply from
นะคะ เราใช้
47.119.161.14 เนี่ย
ลูกค้าปูรากมะกล่ำเกลือแล้วก็
ได้ดีๆหน่อยนะครับ จะไม่หลุดเยอะ
โอเค
ถ้าเราเทียบของไอ้เจ้า
ต่อไป
เนี่ยของ AIS Fiber เนี่ยมันหลุดมาก
ค่ะ
แต่ของ dtac เนี่ยค่อนข้างจะ
เดี๋ยว
เสถียรนะครับ มีหลุดบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถี่อะไรขนาดนั้นนะครับ
ขอย้อนมาค่ะ มะกล่ำตาหนูเนี่ย
ตอนนี้มันเรียกว่าเป็นเวลา prime time นะครับ ทุ่มสองทุ่มเนี่ยคนใช้เน็ตกันเยอะนะครับ
เราเรียกว่า กล่อง
เป็นเวลา prime time เลยก็คือ
กล่องนะ
วงจร
แล้วถ้ามะกล่ำตาช้าง
อินเทอร์เน็ตออกต่างประเทศนี่จะแบบหนาแน่นมากนะครับแต่นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ
กล่ำ
มีหลุด
ใครยังจำไม่ได้ให้จำว่าเราต้องกรองตาหนู
นิดหน่อยนะครับซิม dtac เห็นไหมครับ
ให้นอน
เคสนี้เราโทรไปแจ้งที่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านของเราได้เลยว่า
นะคะพอกรอกมาเสร็จแล้ว ให้
เนี่ย ping ออกไปที่เว็บเนี่ยแล้วมันหลุดเยอะจังช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยเขาก็จะแก้ให้เราได้นะครับ
กล่องกับกล่ำอันไหนใหญ่กว่า
โอเคนะครับ นี่เราเห็นข้อแตกต่างเนาะ
กล่ำอ่ะเพราะฉะนั้น
อันนี้ผม test ในเวลา 1 ทุ่ม 46 นะครับ เป็นเวลา prime time ที่คนใช้เน็ตกันเยอะนะครับ คนอยู่บ้านใช้เน็ตกันเยอะ
ตาช้างค่ะ
คือถ้าเป็นเวลาที่ไม่ได้หนาแน่นเนี่ย
สองกล่อง
อันนี้จะวิ่งฉิวยาวๆเลย
กับ หนึ่งกล่ำ แล้ว2กล่ำ จะเท่ากับ
นี่นะครับ เห็นไหมครับ
4
แล้วเรากด Ctrl C
ครึ่งไทย
ทีนี้ลองไปดูอีกซิมหนึ่งนะครับ อีก hotspot ตัวหนึ่งเป็นซิม True นะครับ อันนี้เชื่อมด้วยซิม True ละ
ไว้ ห้องสกรีนตา คืออันเนี้ย
เห็นไหมครับ stun ไปเลย SIM2 จะ
มันเป็นสมุนไพรที่มันสามารถโยงมาได้
พอๆกับเน็ตบ้านนะครับ
แต่เกรงไว้ว่ามันอาจจะเล่นก็คือตอนที่มันมี50ตัวนะ ว่ามันจะมาก็คือที่กล่องดังกล่าวนะคะ
เห็นไหมฮะมัน time out มันจะเยอะอ่ะ
เมล็ดงา
มันจะเยอะกว่าเชื่อมได้อ่ะ
กับข้าวเปลือก
เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ก็คือ
นะ ตอนที่มันจะโยงเข้ามา
QR มันบังเอิญ
ด้วยนะคะ
ส่งข้อมูลกลับมานะ มันก็มาอยู่ตรงช่วง
นะ ส่วนคน
time out เนี่ย กล่องมันก็เลยแสดงไม่ได้ครับ
เนาะ
นะลูกค้าต้องเคลียร์ตรงนี้
อ๋อ
ให้ได้นะครับ
โอเค เนาะขออภัย อ่ะแล้วทีนี้มันจะมีเรื่องของเขาชอบถามในเรื่องของงาน นะคะ การงาน คุยกัน
เห็นไหมครับ เนี่ยซิมนี่ SIM to move นะครับ
ข้าว ตา
จะเห็นว่าตอนนี้จะมีแต่ตัว
อย่างเงี้ย ตัว ไม่ค่อย
dtac อย่างเดียวเลยแหละที่รอดนะครับ
นะไปทวนกันด้วยนะคะเพราะว่าช่องวัดกลับมานะ
เห็นไหมฮะ
โอเคต่อไป
โอ้โห แย่มาก
ย่อนะเพราะว่า โอเค
เดี๋ยวกลับไปที่
ทีนี้ค่ะเมื่อกี้ถ้าเป็นไฟ
อันนี้จะไม่กด Ctrl C นะ จะให้ดูนะสวิตช์ไปที่
แล้วเป็นร่อง แปลว่าตรง
SIM dtac นะครับ
ความ ค่ะ
สวิตช์ไปที่ SIM dtac เลย
ตาเห็นไหมคะ เป็นตาออกมาชัดเจนแปลว่าผิวแกร่ง
เรียบร้อยเป็น SIM dtac ละ
เนาะ แล้วไส้ข้างในก็ไม่ใช่สายไฟเพราะฉะนั้นตัวนี้
เห็นไหมครับ มันดีกว่าชัดเจนเลยฮะ
นะคะ อยู่ในยาสามัญ
เห็นไหมครับ
ยาประสาทเจตภัณฑ์
เนี่ย
ส่วนคะ
เห็นไหมครับ ไหลยาวๆได้ต่อเนื่องเลย นี่คือ dtac มีหลุดบ้างนะครับ เล็กน้อยแต่ว่ายังไหลได้ดีอยู่
ต่อไปค่ะอันนี้คือ
มีครั้งเดียว
การแดง สรรพคุณ บำรุงโลหิต
นี่นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ มันจะ ถ้าอย่างเงี้ย
ทำฟัน
นี่คือ มันวิ่งไปที่เซิร์ฟเวอร์เราได้ดีได้เสถียรมาก
แก้เลือดออกตามไรฟันนะคะ
นะครับ มีทำเอาบ้างมันมีกันบ้างได้ครับ
แก้
นิดๆหน่อยๆแต่ไม่ใช่ว่ามีแบบ
ถ้า ยา
ติดติดติดกันเยอะๆเลย คือจังหวะที่
เนี้ย
QR มันส่งกลับมาแล้วมัน
นะ การแดงแดงเขายังเก่ง
time out ต่อเนื่องอย่างนั้นนะมันแสดงไม่ขึ้น
นะคะไม่ เลือดนะห้ามจำ
โอเค dtac รอดนะครับ เดี๋ยวลองกลับไป
อันนี้ค่ะ
เกี่ยวที่ AIS Fiber นะครับ เน็ตบ้านดู
ค่ะ อยู่ในยาสามัญ
ช่วงคาบเกี่ยวนะครับ
ยา สามัญยาสามัญ
ช่วงคาบเกี่ยว ตอนนี้เกี่ยวติดแล้ว นี่เป็นเปลี่ยนเป็นเน็ต AIS เน็ตบ้านเห็นไหมฮะ
ยาประสาท เจตภัณฑ์ กี่ส่วนคะ16ส่วน ทีนี้ค่ะยาประสาทเจตพังคี ตัวที่ เด็กๆเนาะแน่นอนเจตพัง
เห็นไหมครับมันจะหน่วงมันจะช้าแล้วมันก็จะหลุดบ่อย
ค่ะ นะคะซึ่งเป็นตัวยารองลงมาเนาะ
ตรงนี้ถ้าผมโทรไปที่
แล้วก็ตัวยาที่ถูก
AIS
ไปเยอะมากเลย
Fiber นะครับ ให้เขาแก้ไขให้เนี่ยเขาก็จะทำการแก้ไขให้
เจตพังคี ตัวย่อย นะแล้วก็จะมีเรื่องของ
ของ IP ของผมแล้วมันก็จะใช้ได้นะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดไฟดับหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
ตัวยา น้ำดี
เพราะเราไม่ได้ใช้
ยารากขาว
แบบ Fix IP ฮะ
เนี่ย
มันก็จะมีปัญหาอีก
นะ แล้วก็
เห็นไหมครับนี่เป็นเน็ตบ้านนะ
สมออะไร
เห็นไหม
ประสาทเจตพังคี
เห็นเลยว่ามันหลุดเนี่ย มันหลุด
ทะเล เราต้องรู้ก่อนว่าประสาทเจตพังคีเก่งเรื่องไขมันเนาะ
มันหลุด อ่ะ กลับไปซิม dtac ใหม่
ย่อยขนาดนั้นแปลว่ามันจะต้องร้อน
ไป
มันย่อยได้ดี เพราะฉะนั้นสมอทะเลก็เลยต้องมาด้วยเพราะเราไปทะเลหน้า ร้อนสมอทะเลก็เลยลด
เป็นไงครับ พอเป็นซิม dtac ฉลุย
ร้อน ลดยา